นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยัญจะปะมุญจะถะ สสิภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสสติ ชีโวสุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะภยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักขณาอหัง วันทามิสัพพทา สัพเพเทวามัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคะละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยัญจะปะมุญจะถะ สสิภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสสติ ชีโวสุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะภยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักขณาอหัง วันทามิสัพพทา สัพเพเทวามัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคะละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยัญจะปมุญจถะ สสิภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสสติ ชีโวสุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักขณาอหัง วันทามิสัพพทา สัพเพเทวามัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยัญจะปมุญจถะ สสิภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสสติ ชีโวสุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักขณาอหัง วันทามิสัพพทา สัพเพเทวามัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยัญจะปมุญจถะ สสิภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสสติ ชีโวสุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักขณาอหัง วันทามิสัพพทา สัพเพเทวามัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยัญจะปะมุญจะถะ สสิภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสสติ ชีโวสุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักขณาอหัง วันทามิสัพพทา สัพเพเทวามัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคะละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยัญจะปะมุญจะถะ สสิภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสสติ ชีโวสุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักขณาอหัง วันทามิสัพพทา สัพเพเทวามัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคะละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยัญจะปะมุญจะถะ สสิภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสสติ ชีโวสุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักขณาอหัง วันทามิสัพพทา สัพเพเทวามัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคะละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพครหะจะเทวานัง สุริยัญจะปะมุญจะถะ สสิภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสสติ ชีโวสุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะภยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักขณาอหัง วันทามิสัพพทา สัพเพเทวามัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคะละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม